สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel นะครับวันนี้พบกับโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้เองโอ๊ตจะนำ trick ดีๆนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอได้รู้มาบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้โอ๊ตจะมาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการอ่าน Line แอปพลิเคชันนะครับแชทไลน์ข้อความ Line ที่เพื่อนหรือใครบางคนเนี่ยส่งมาหาเราแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมาหาเราส่งมาขายของหรือเปล่าหรือเอ๊ะส่งมายืมตังค์นะเราสามารถที่จะอ่านไลน์หรือข้อความนั้นๆได้โดยที่เราไม่ต้องกดอ่านและไม่ให้คนที่ส่งมานั้นรู้ตัวครับวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ ครับและหลายคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะอ่านไลน์หรือข้อความจากใครก็ตามไม่ว่าที่กำลังงอนกับคุณแฟนอยู่แล้วคุณแฟนส่งข้อความมาง้อเอ๊ะเราจะไปอ่านดูว่าเขาง้อเราจริงหรือเปล่าหรือเขากำลังส่งข้อความมาซ้ำเติมว่าให้เรายิ่งนอยไปอีกนะครับหรือมีใครบางคนเนี่ยส่งข้อความมาเฮ้ยเพื่อนไม่คุยกันมาตั้งนานยืมตังค์หน่อย 50,000 อ้าวชิบหายละเราไม่อยากอ่านหรือเราอยากเช็คข้อความก่อนที่จะอ่านว่ามันเหมาะสมสมควรที่จะอ่านหรือเปล่านะครับวิธีการง่ายๆนะครับแต่สำหรับวันนี้โอ๊ตจะมาแนะนำในส่วนของ iOS iPad iPhone นะครับก่อนเพราะว่าในส่วนของฝั่ง Android เนี่ยยังไม่มีฟังก์ชันที่สามารถแอบอ่านก่อนได้นะครับแต่จริงๆมีนะครับแต่เราต้องใช้แอปพลิเคชันเสริมนะครับดาวน์โหลดเข้ามาแล้วติดตั้งเดี๋ยวโอ๊ตจะสอนแล้วก็แบ่งปันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ในส่วนของ iOS ใน iPhone iPad หน้าต่างๆเลยนะวิธีการเช็คอ่านข้อความไลน์โดยผู้ส่งไม่รู้ตัวไม่ยากเลยนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนว่าอ่านแล้วในของผู้ส่งนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตจะส่งข้อความมาจากเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะมาทำการยืมเงินฝั่งของโอ๊ตเองนะฮะ เอาละครับตอนนี้โอ๊ตได้ทำการส่งข้อมูลเนี่ยส่งไลน์เนี่ย ซึ่งโอ๊ตจะแสดงสถานะของตัวเองเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะและส่งข้อมูลไปยังแท็บเล็ตไปยัง iPad iOS ของโอ๊ตเองนะฮะทีนี้เรามาดูกันครับว่า ในหน้าจอ iPad ของโอ๊ตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ อันแรกเลยเห็นไหมครับ คนที่ส่งมาชื่อว่าพื้นที่ทับซ้อนนะครับพื้นที่ทับซ้อนซึ่ง โอ๊ตจะยังไม่เข้าไปกดอ่านถ้ากดอ่านเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นว่าอ่านแล้วในอีกฝั่งหนึ่งนะครับในอีกฝั่งของคนส่งนะครับของคนส่งนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะแอบอ่านโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเราอ่านแล้วหรือเราเห็นสารที่เขาส่งมาแล้ววิธีการครับ ซึ่ง ฟังก์ชันนี้ใน iOS นะครับ iPad แล้วก็ iPhone เนี่ยจะเรียกว่า 3D Touch นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฝั่ง Android เนี่ยกำลังจะอยู่ในขั้นตอนของการนำเอาออกมาใช้ ซึ่ง จะใช้ชื่อว่า Deep Touch นะครับ ข่าวแว่วๆมานะครับ ยังไงก็รอติดตามดูแล้วกัน แต่ถ้าใครใจร้อนอยากใช้ในฝั่ง Android ก็มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลด เดี๋ยวยังไงโอจะทำคลิปมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ iOS นะครับ วิธีการนะครับ เราพอเห็นข้อความไลน์แค่จิ้มไปตรงข้อความแชทของเราเนี่ยจิ้มไปค้างไว้นะครับ ไม่ใช่จิ้มอ่านนะ ค้างไว้ปุ๊บมันจะมีหน้าต่างลอยนะครับ เขาเรียกว่า 3D Touch นะฮะ ใน iOS เรียกว่า 3D Touch มันจะขึ้นลอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันก็จะมีข้อความที่ของอีกฝั่งของคนที่ส่งมาหาเราเนี่ย ว่าส่งมาอะไรบ้าง เราอ่านเสร็จแล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรครับ หาพื้นที่ว่างๆนะครับ พื้นที่ว่างๆตรงไหนก็ได้จิ้มออกไปนะครับ จิ้มออกไป เพียงเห็นไหมฮะ ในแชทข้อความที่เขาส่งมาก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ฝั่งด้านขวามือที่เป็นของ คนที่ส่งมาเขาก็ยังไม่ขึ้นคำว่าอ่านแล้วนะครับอ่ะทีนี้ถ้า ใครที่ใช้ฝั่ง iOS นะครับก็จะ ใช้ 3D Touch ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าฝั่ง Android ได้ข่าวมาว่าตอนนี้กำลังผลิตหรือกำลังพัฒนาฟังก์ชันที่ชื่อว่า Deep Touch ขึ้นมาเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ จริงนะครับ แต่ถ้าใครใจร้อนไม่อยากรอก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มานะครับ แล้วก็ติดตั้งลงไปในสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยว อย่างไรเดี๋ยวจะ แนะนำวิธีการใช้แอปป้องกันการ แอบอ่านโดยที่ ไม่ให้อีกฝั่งรู้ตัวในฝั่ง Android นะครับให้กับเพื่อนๆอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นทริปเทคนิคที่มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.